สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนภาษาพาทีกันต่อนะคะในบทที่สิบเรื่องเข็ดแล้วนะคะเข็ดแล้วเป็นเรื่องของเด็กชายเด็กชายโจใช่ไหมคะเด็กชายโจเป็นเด็กที่ อารมณ์ดีนะคะแต่อาหารที่เด็กชาย เด็กชายโจชอบชอบกินนะคะก็คือลูกอมหรือขนมกรุบกรอบซึ่งจะทำให้เด็กชายโจเนี่ยเกิดฟันผุทีหลังนะคะแล้วก็จะต้องไปหาหมอแล้วก็มีการอุดฟันแล้วก็เด็กชายโจเนี่ยเวลาเวลาทานอะไรขนมหกหล่นก็จะเก็บมาทานนะคะน้ำใสเตือนก็ไม่ฟังแล้วหลังจากนั้นเด็กชายโจก็จะป่วยนะคะเพราะอาหารเป็นพิษ แต่ทีนี้ในเรื่องที่นักเรียนได้อ่านนะคะในเรื่องเข็ดแล้วเข็ดเพราะอะไรเพราะเด็กชายโจป่วยป่วยแล้วก็ทำให้ฟันผุฟันผุด้วย ทีนี้การป้องกันที่เราได้เจอในเรื่องนี้นะคะก็คือเราจะต้องล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารใช่ไหมคะนักเรียน อ่าอันนั้นเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเข็ดแล้วนักเรียนจะต้องนำเรื่องที่อ่านนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ นักเรียนและจากเรื่องเข็ดแล้วที่นักเรียนได้อ่านใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูคำพูดของคนที่สนทนากันในเรื่องนะคะว่าเริ่มจากอะไรบ้างนะคะดูข้อความก่อนนะคะในเนื้อเรื่องที่บรรยายไว้นะคะว่าอะไร อ่ะภูผาน้ำใสโจทำไมคะก็เป็นเพื่อนกันนะคะในเรื่องเป็นเพื่อนรักกันมากนะคะแต่มันมีอยู่อันนึงก็คือขนมพวกนี้ทำให้ฟันผุง่ายใครเป็นคนพูดก็คือน้ำใสใช่ไหมคะหลังจากนั้นเป็นเพื่อนกันแล้วก็ มาโรงเรียนแล้วก็เจอกันนั่งรับประทานอาหารด้วยกันด้วยกันบ่อยๆแต่น้ำใสจะพูดว่าขนมพวกนี้ทำให้ฟันผุง่ายเพราะอะไรคะ น้ำใสก็เลยจะต้องระวังรักษาทำให้ฟันของน้ำใสสวยนะคะแต่ในเรื่องอีกอันนึงในในตอนหนึ่งนะคะเป็นตอนต่อไปก็คือวันหนึ่งที่มานั่งทานด้วยกันนะคะขนมกรุบกรอบที่โจรับประทานนะคะโจก็จะทานไปหมดฟันก็ไม่ค่อยแปลงทีนี้ ทานขนมเสร็จแล้วโจก็จะไม่บ้วนปากในเมื่อน้ำใสพูดแต่โจก็จะตอบว่าเอาน้ำอัดลมล้างปากก็ได้ซึ่งเป็นคำพูดของโจ และหลังจากนั้นไม่นานโจก็จะป่วยแล้วก็ต้องอุดฟันใช่ไหมคะซึ่ง ในเรื่องเมื่อโจเกิดเหตุการณ์แบบนั้นต้องเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมคะเพื่อนทุกคนก็เลยจะต่อเนื่องว่าสงสารโจจังเลยที่ไม่ระวังเรื่องอาหารนะคะเป็นข้อความสุดท้ายในเรื่องนี้สรุปเนื้อเรื่องทั้งหมดนะคะการเป็นเพื่อนกันแล้วก็มาเจอการที่น้ำใส เป็นคนที่รักษาฟันดูแลฟันทำให้ฟันสวยแต่ โจอะไม่สนใจที่จะรักษาไม่สนใจที่จะบ้วนปากนะคะทำให้ฟันผุและสุดท้ายทุกคนก็จะต้องสงสารโจจังเลยนะคะนี่เป็นเรื่องราว โครงเรื่องของ เข็ดแล้วที่นักเรียนได้อ่านมานะคะสุดท้ายนะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษาในหน้า เก้าสิบแปด จนถึงหน้า หนึ่งร้อยสอง ซึ่งในเรื่องจะเกี่ยวเนื่องกับลักษณะนิสัยของโจสาเหตุของฟันผุให้นักเรียนแยกนะคะในเรื่องอยู่ให้นักเรียนเขียนลงในหนังสือทักษะภาษาให้สวยๆนะคะนักเรียนแล้วก็ ทำในคัดไทยด้วยนะคะวันนั้นเราทำไว้จนถึงหน้าสามสิบเก้าแล้วก็ทำหน้าสี่สิบกับสี่สิบเอ็ดด้วยนะคะนักเรียน และวิชาภาษาไทยวันนี้ก็จบแค่นี้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็เจอกันใหม่นะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ